ถอยรถไปยังก่อน
เอารถไปเก็บ
เอารถไปไว้ห่ม
สวัสดีจ้า เฮ็ดข้าวปุ้นกำลังตำอัน
ไปโฮมซื้อ
เครื่องฮะ
ไปโฮมซื้อผู้ดาเสียบเลย
ผู้ใดด่าเสียบ
นี่
บ่แม่นบักโอม
บ่ได้ด่า
โอ้ยบดาเห็นดาบผม
ตาตะหึง
แต่เป็นกูลูกเตะปากแล้ว
ตาตะหึง
นี่ไง
มันบ่แม่นบักโอม
โอ้ยมันมาปลุกบอกผม
โอ้บ่
ห้าบอกสันดานด้วยว่าอยู่
เอา
เบียร์ด้วย
เจ้าอย่าไปเว้าพ่อนี่ก็พักสินี่พักพี่เบิ่ง ลูกสะใภ้ก็หั่นผักคุณผักกับกวางพูนๆพี่น้องจ๋า ผักเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปใส่เอามาใส่เลย
เดี๋ยวหาไปพร้อม
เอาไปใส่เลยเอ็ม ใส่หม้อเลยลูกเออ ไป แม่ชิมแล้วปรุงเอานั่นเลยบัดนี้ เออนั่นแหละ นั่นแหละใส่เลย คนเลยบาดนี้ แล้วก็ปิดแก๊สเลยบาดนี้ ปรุงเลยแม่แม่นี่ละซิมแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ขอยืมแน่เด้อ ขอยืมแน่เด้อกระติก
กินปลาเผาก็สิได้กินแต่ปลากับเผาตัวของอันกินบ่ได้
โอ้เฮียเด่นนะลูกค่อยๆคน เออพอแล้วละปรุงเลยบัดนี้เออปิดแก๊สเลยบัดนี้เออ
ไอ้ทอม
ครับ
แน่เด้อ
อะไร ครับ เสร็จแล้วค่ะ บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเลยพี่น้องมีปลาเผาพร้อม
หาไปพอกินก่อน
มีปลาเผาด้วยนะคะ
เรากินบ่ได้ดอกเรากินแต่อันนี้กับเขาวเท่านั้น
อืม อืมมีปลาเผาด้วยนะคะทุกคน ปลาเผาค่ะปะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ทำขนมจีนหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เบิ้งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นพุ้นๆเลย นี่ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ ท่านได้ใส่ผักอยู่จ้ะ นี่พูดนะเอ้ย คันใส่ผักนี่ล้นคัก
ฟองกินเขาวกับหยังวะ
ไอ้นั่นเดแม่อัน หนึ่งไอ้ปลาเผา ปลานิ่นเผา
ไปนี่เขาพอ
อืม เอาไม่หาไม่เรากินเลิศ พูดนะบุ้ย ลูกซีนกับพ่อลูกซีนตีนกับพ่อตีนเด้อจ้าเด้อมาเด้อเมียฝรั่งทำน้ำยาขนมจีนที่เมืองไทยนะคะ นี่ คุณแม่เป็นลูกมือเมียฝรั่งเป็นลูกมือ มาเด้อจ้ากินน้ำกันจ้า เดี๋ยวใส่ผักก่อนบัดนี้ ใส่ผักก่อนนะคะทุกคน
พระเจ้าโจบอกว่าเหมือนที่นี่หอดแบ่งห้าร้อย
เออ
สิเฮ็ดต้นเงิน
ขยะ
สิเฮ็ดต้นเงินไปแห่
แบ่ง
แกะเงินออก
พันก็เอาขึ้นหัวมัน
เออเอาขึ้นหัวเอาจุดขึ้นสุดยอดเลย
แต่บ่ไป แลก นะ บ่ไปแลกมัน
แหลกให้มันหลายๆใบบ่แหลกแบงค์เศร้าบ่
เออ
เออบ่ขึ้นดอกเอาไว้จั่งซั้นล่ะ
ไปแลกกัน
กรรไกรบ่มีเนาะ
ตัวนั้นน้ำมันผู้ใหญ่
กรรไกรมีอยู่บ่
มีจัก
บ้าน
มีดเด้
ก็บ่รู้
มีดเด้โอ้
มีดก็ได้
เขาบอกกลางเขาบอกกลางใบออกบ่
ทิวไปเอามีดไปทิวเอามีดบางมาให้แม่นุ
ฮะ
แม่เอ็มไปใส่แม่เอ็ม
ตัด
ว่ากลางใบออกบ่พ่อ
แม่เอ็มนอนบ่หรือแม่เอ็มอาบน้ำ
กลางใบออกเอา
ตามแบบไหน
จะเฮ็ดเป็นลายยาว
เฮ็ดอันนั้นก่อนก็ได้
เอาเสียบแบบไล่เง่าไหมเสียบเป็นใบมันเลยไหมพ่อเสียบลงเป็นใบ
โอ้เป็นไปมันเลย
เออ
เออ บ่ได้
มันบ่
บ่ได้ไปเล่นอัน
นั่น
เอาอันนั้นเอาอันนั้นเฮ็ดตรงกลางเอานั่นเฮ็ดตรงกลางเห็นไหม
ไฮโลเด้ว่าเรียนพับ พับไปเล่นไว้ท่าไปเล่นไฮโลบ่
เออ เอ้ยงามงาม
เบิ่งเงินให้พ่อนำแหน่เด้อเผื่อพ่อออกบ่เบิด เอาทิ้งเด้
บัดโทษบ่เห็นมีดดัง
มีดบางอยู่ในแกะไหม
นี่เกะหน่อยนำลูกมีบ่
เอาที่คน
กันไก่บ่มีปอกันไก่กับว่าตัดง่าย
อันนี้อันนั่นโทษ
กันไก่มาตัด
อัน อย่ามาถามเด้อเจ้าของบ้านก็บ่ได้สำรวจเรือนดอกจักมีหยังแหน่บ่มี
กันไก่หาเบิ่งกันไก่ในครัว
อืม
เที่ยว เที่ยว ส่วนพ่อเปียกไปตัดอัน
นี่เด้มีดนี่เด้อยู่นำมันนี่เด้เมนูนี่เด้มีดก็เลย
ตัดต้นกล้วยเนี่ยไป
เพื่อนเขาเปรี้ยวไปเลย
ตัดต้นกล้วยเอาต้นยาวๆต้นน้อยๆยาวๆเนี่ยไปบางสิไปบอกว่า แม่นุบอกว่าสิ
มีดอยู่นำเมนูแล้วมีดน่ะ
นี่เหรอ
เอาต้นเอาต้นกล้วยน้อยๆยาวๆแม่นบ่
มีก็บ่มี
เออ
มี
เอาอ้วนๆแหน่เด้อต้นอ้วนๆต้นอ้วน
เอาอ้วนๆ
เอา
ๆเออ
เดี๋ยวขึ้นหัวมัน
อย่าเพิ่งปักเถอะเปลี่ยนต้นไหม
ก็ครับ
เออเดี๋ยวค่อยปัก
ขี่กระตือโคตรจ้อยแหงอยู่ต้นนี้
บ่คือมึงอะล่ะ
โอ้ ยัง อืม
อวบอวบแม่แม่ตีอวบแม่แม่ตีต้นใหญ่
อวบๆแน่ว่าติ สงกรานต์นะคะทำต้นเงินค่ะ
แม่เนาะ พอเปรี้ยวบอกว่าเด็ดตัดเองลูก
ๆเออ
ไปตัดเองเลย
พอเปรี้ยว พอเปรี้ยวกำลังแซงอ่ะ
เราอยู่ในน้ำอยู่เนาะ
ขี้ข้านขี้ข้านนั่น
ห่อน
อืม ตัวน้องบ่รู้ว่า
เอา อย่าเปียกคือว่าอย่าเปียกคือว่าใส่อันพันหา
ประธาน ผู้ใด
ไม่วิ
ยายวิบ่
ไม่ใส่หาใส่หาร้อย
พอเปียกนอนแซมห้องไว้อยู่พอเปียกบ่มาดอก
อย่าเปียกคือว่าพันหา บอกไปบอกแบบพ่อเปียกไปตัดเนี่ยไป
พอเปียกมาพอเปียกนอนมาแล้ว
ทำต้นเงินไป ทอดกฐิน เขาวัดอันใดนี่อันนี้อันนี้วัดจันทรังสีแม่นบ่
แม่น
อ๋อเขาวัดจันทรังสี
อันนี้สนุต้องปาดปาดปาดแล้วเราจะเป๊ะใส่ขอบมัน
อืม
ใส่ขอบไว้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย
เขา
ก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ติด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 
อันนี้คือมีแต่ใบเปล่า
ฮะ
เออคือมีแต่ใบเปล่า
บ่แม่นแจกเขาเจ้าบ่
บ่ได้แจกเขาบอก
โอ้กระโดนยังมีใส่อยู่เนี่ยทำใส่นะ เอาไปเอาใส่อีส้มกับมาใส่
เอา
ส้มกับใส่
ยังสิใส่อยู่บ่
เอาไหนของคิวใส่บาทเดียว
เออ
เออกูคือ
อันของอมไม่ใช่อันนั้นนะ
มันอย่างดูมันอย่าง
มันเรียกว่ามานำบ่
นี่อย่าง
ซ่องของอมมา
โอเค
กินกระปะปูมกินกระปะปูม
ทำสวยๆนะ
กินกระปูม
พูดไหมหาตัด ต้นกล้วยไป แบบต้นยังคล้ายๆสิแต่ต้นสูงๆเลย
อย่าใส่หลายมันตัดบ่เป็น
ไอ้เยี่ยมเราไป
อันนี้ของบ้านเขาบ่เนี่ย
เออของวัดบ้าน
ของตัวเฮ็ดเองบ่เขาจะได้
บ้านแบงอันนี้ผาป้าอัน ขอเป็นอันเป็นอย่างเขาเรียกว่าอย่างก็ ซ้ายไหม
เป็นผู้ถือ
โอ้
แล้วจะเป็นผู้ถือ
เอ้ย
ต้นเงินต้นใหญ่อยู่เด้อจ้านี่ต้นเงินแม่น
ปานซุ่มเขาเจ้ามาแพเงินบ่เขาเจ้าเฮ็ดเงินเฮียอยู่ทางแหม
ท่านได้เบิดอยู่เด้อนี่พี่
เดี๋ยว
ยังท่านได้เบิดอยู่พี่แบ่งยี่สิบอีก
เกิดขึ้นเทิง
อันบ้านใดคือเขาเจ้ามาแพเงินเขาเจ้าเฮ็ดเงินเฮีย
ต้นใหญ่เติบอยู่จ้า
ยังคือบ้ากันนอนอยู่นั่นเนาะ
ว่า
เออ
บัดนี้เนาะ
นอนอยู่หั่นละ <laughs>
อืม
ทางหุ่นก็นอนอยู่หุ่น
ตายแล้วเว้ยเออนอนบอกกันสั่นละ
นอนเฝ้ากันอยู่หั่นละ
เออ
ของอุดมพร
โอ
เออ เออคิด
้
เจ็ดสิบห้าบาท
เอ้ามาขูดนิ้วเล็บมาขูดแม่ลูก
เออ
แม่เสียเทิง
อู้ ใหญ่อยู่เด้อเด้อ ต้นบ่แม่น กระจอกนะคะ
หมดแล้วไม่
เออ
นะ
ไม่หมดไป
ไม่ไม่เบิดแล้ว
บ่พอบ่พออีกคือเก่าหั่นล่ะ
บ่พอคือเก่า
อีกประมาณร้อยกว่าใบอะ
เออ
นับรู้มีเท่าใดโอ้เท่าที่เราแล้ว
เพี้ยพ่อ
เอามาที่ละเดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs>
ค่อย
นับ
อีกเป็นเกือบสองสามร้อยพุ่นนะพ่อสามร้อยพุ่นแล้ว สี่ร้อยพุ่นแล้วห้าร้อยพุ่นแล้วนี่แต่แบ่งเศร้านี่ก็
ต้อง
โอ้ยเป็นพันอยู่เลยนะ
เอาเมียไว้ไหม
แม่เออ
ไปตัดตัดใหม่มาเรา
เมียอยู่ในตู้
พันโอ้บ่พอดอกมันสิได้เฮ็ด
ตู้ทิ้ง
เดี๋ยว
สองต้นเด้นี่
โอ้ย
ต้นเดียวพอแล้ว
หนึ่ง
เจ็บยังไง
เสียบหน้าหนาเอา
สอง สาม
เสียบใส่ไปโหลดเออ
สี่
เสียบไปโหลด
เสียบหน้าหนาเอา
ห้า
ว่างๆเออ
โลด
หก
มองได้ว่างใส่มองนั้นล่ะ
ใส่ไปโหลด
เจ็ด
ใส่เบิดเลย
ว่าติ
อืมเสียบ
แต่ว่า
แปด
หน้าหนาเอาก็ได้
พัน
เก้า
ดอก
เก่านั่น
เอาว่า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
คือ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออเสียบไปโหลดลูก เออ มันเฮ็ดมาเป็นอันนั้นแล้วเด้ล่ะ
จะไป
เออก็นับนี่กันยี่สิบ
สิเป็นร้อยพู้นล่ะ
บ่มีจักการ
ยี่ เออเดี๋ยวยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ด
เอาใส่สองอันก็ได้ซ้อนกันบ่
มาได้มันหน่อย
สามสอง สามสาม
ได้หน่อย
ได้หน่อย
สามสามสามสี่
พับเป็น เรียงคือกูเฮ็ดนั่นล่ะ
สาม
อันนี้ได้
ใส่
ห้า
ปะ
สามหก
มันพามันบ่ได้พามันบ่
สามเจ็ด สามแปด
พามันพาบ่ลง
นั่น
พ่อก็พาตรงๆตัว
สามเก้า
โอ้ย
สี่
พาบ่
ตรงบ่ได้
สิบสี่
ลง
จักเที่ยว
เอ็ดสี่สองสี่สาม
มาเอามานี่ป้าสิเฮ็ดเบิ่งเอามา
บ่เป็นอะไร
สี่สามสี่สี่สี่ห้า
เสร็จแล้วค่ะต้นเงินจักพันก็นุห้าพันหกร้อย
เก้าสิบ
ห้าพันหกร้อยเก้าสิบจ้ะรวมยอด โอ้ต้นใหญ่ต้นหนาอยู่เด้อ นี่ต้นใหญ่ต้นหนาอยู่นะคะทุกคน ถ้าไปแห่มื้ออื่นเช้า
บ่ได้ก็ได้ดอกมือ
ฮะ
มื้ออื่นเช้าไปแห่จ้าเด้อเสร็จแล้วต้นเงินนะคะทุกคนสงกรานต์สงกรานต์จะเฮ็ดแบบนี้ทุกปีจ้ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อ่าจีพาทุกคนมาสรงน้ำพระนะคะ สรงน้ำพระสงกรานต์ค่ะ ก็เป็นวัดแถวบ้านจีนะคะ ทุกคนนี่ก็โบสถ์นะคะ นี่เป็นโบสถ์นะคะ ทุกคน นี่เป็นบรรยากาศที่วัดนะคะ เงียบสงบ พาทุกคนมาสรงน้ำพระนะคะ นี่จ้ะ เป็นบรรยากาศเงียบสงบนะคะ ทุกคน อันนี้คงจะเป็นต้นกระท้อนนะคะ ต้นกระท้อน มาสรงน้ำพระกันค่ะทุกคน โอ้ยผู้บ่าวหน่อยมาแล้ว ผู้บ่าวหน่อยเกาหลีมาแล้ว หลานชาย หลานชาย สวัสดีครับอ้าสวัสดีครับ
มาแต่โดนแล้วมาแต่วันที่หนึ่ง
บ่ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งว่ะ
วันนี้สิไปอีกว่ากัน
อะ
บ่
ผู้บ่าวเกาหลี ผู้บ่าวเกาหลี
หลวงว่าเกาหลีหน่อย เออ ไปโตที่นู่นเกิดที่นู่น
อืม เออผู้บ่าวเกาหลีมาหยังมาส่งคือกันบ่
แม่นจ้ะ
เออ
อาย
อาย
เอ้า
แต่ว่าหักอยู่อยู่ได้นี่
ผิด
เป็นคนหูจักความใส่เสื้อผิดทางบ่ลูก หรือว่า
ถือกอยู่
หรือว่าทรงนี่
มันเป็นทรงนี่
โอ้มาสรงน้ำพระกันค่ะไปสรงน้ำพระ
มามาส่งมานี่
ผมมาอยู่ใส่
อมไป
ผม
ผมไปส่งเมียมัน
ส่งไปส่งแม่เฒ่ากับลูก
ส่งแม่เฒ่า
มันมันบ่อยู่จ้ะ
เมียมัน บ่อยู่
ลูกสอง
สอง
เออ
เออได้สองเมียใหม่กับเมียเก่า
เสียงบ่มี
เมียใหม่กับเมียเก่าเมียเก่ากับผู้หนึง
สรงน้ำพระนะคะ ดอกไม้เราไปไหนล่ะแม่
ดอกไม้ไม่เอาใส่แล้วไม่เอาอันนี้แล้ว
สรงน้ำพระนะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นสูงอันภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่สองปีแล้วต้น
ปีสองปีบอกปีสาม
โอ้
ไม่เอาไหนเอา
เออดอกไม้ก็คันก็ได้ล่างไปแม่เร็วๆแล้ว เดี๋ยวอยู่ บอกกันเพิ่นเนี่ยเป็นว่าก็
อ่า ขอพรเพิ่นให้อยู่ดีมีแรงตัวอ่า อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ป่วยให้อยู่ดีมีแรงจ้ะ
ได้เลี้ยงร้านมาเลย
อืม
ขอพานในเด้อจ้าเด้อบ้านตาบ้านยายขอพานในเด้อจ้าสิไปหายายสอนยายพรพ่อใหญ่รุ่นโสภาจร ขอพานในเด้อจ้าเด้อ อันมาส่ง
ประตูบนตัวนี้
พ่อตู้บนบ่ มาส่งตาสลัดนี่บ่ตากับยาย นี่จ้าตาอันนี้ยายจ้า มาส่งตากับยายจีนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือศาลของตาอันนี้ศาลของยายค่ะ เวลาทุก
ลูกหลาน
ทุกสงกรานต์นะคะ
เด้อผู้ที่ป่วยผู้ที่ป่วยอยู่กับให้ช่วงให้เศร้าเด้
ขอผ่านไม่ได้จ้า
ทุกสงกรานต์นะคะ
อ ครัวเบิดทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าเหลนเหลนหลานเหลนดอนตลอดจน ครอบครัวเบิดทุกผู้ทุกคนขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้พ่อกับแม่รักสมรักษาเด้อลูกเต้าเด้อ สงน้ำ เดือนละอืมเดือนละที่ปีละเที่ย
สงน้ำให้ตากับยาย ปีละเทีย ขอโทษเด้อค่ะเด้อหนูขอโทษเด้อหนูขอ
อยู่ดีมีแรงเด้ อ
อัน อยู่บ้านแป๊บหนึ่งเด้อจ้าขอถ่ายรูปในเด้อจ้า
ที่ปีละเที่ยเด้อมาหดน้ำมา
หนูมาเยี่ยม
อาบน้ำสรงพระสรงให้
หนูมาเยี่ยมตา กับยายยายพร็
ชุ่มให้เย น
ยายพรยายสอนนี่ล่ะจ้ายายพรยายสอนพ่อใหญ่รุ่นโสภาจรนี่ล่ะค่ะ
ให้ชุ่มให้เย็นให้อยู่ดีมีแรง ลูกเต้าลูกหลานมา